อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ วันนี้วีไม่ได้ไปนะคะ คุณพลอยไปไหว้จากน้องคิวนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ10 ล้านดวงตา วันนี้วันพระก็จะไปธุระปะปังยังไม่ไปไหว้พระทำบุญกันนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ทุกคนจ้า ใครทำกระทงแล้วบ้าง วันนั้นน่ะวีจับน้องแมวได้เลยนะวันนั้นน่ะ อยู่ห้องพี่วีแต่ถามพี่วีว่าทำกระทงเหรอคะนะ น้องแมวก็น่าจะอยู่ห้องน้องแม่น้องเลนะคะ ซึ่งวีลงจากไลฟ์เสร็จวีก็เลย เลื่อนไปเจอแม่น้องเลก็ทำกระทงนะคะ น้องแมวอาจจะมีการสับสนนะ ลงบ้านนะคะ ทุกคนลงบ้าน สวัสดีคิวเพชรคุณคิวเพชรจากคุณพลอยนะคะ ไม่เป็นแต่เขาแล้วนะวันนั้นวีอยู่ห้องใครนะ อยู่ห้องพี่พวงเนาะแล้วมันแตะเลื่อนไปยังไงไม่รู้นะคะ ไปห้องพี่ถานะคะ ก็กำลังคุยอยู่เรื่องว่าทำคลิปอะไรนี่แหละเนาะก็ไปคุยห้องพี่ถาพี่ถาก็งงนะคะ พี่ถางงว่าวีคุยอะไรนะคะ ตลกดีนะคะทุกคน ขอบคุณหัวใจกอดๆจากน้องคิวจ้า เช้าก็ตื่นมาเจอน้ำอ้อยพอดีเนาะตื่นมาเจอน้ำอ้อยแต่เราเนี่ยแอบหลับต่อนะคะ เม้นอะไรเสร็จก็จอดแล้วก็หลับต่อนะคะ ทุกคนจ้า เพลียเนาะเหนื่อยนะวีนะเหนื่อยหลายวันนะคะ หลายทางนะ เพื่อนก็บอกว่า ดูสิดูหน้าตาสิ ไม่หลับไม่นอนเดินก็ลอย เดินก็ลอยนะคะ ไม่หลับไม่นอน เดินก็ลอยนะเดี๋ยวนี้กินกาแฟตอนเย็นด้วยนะคะ มันง่วงเนาะ ทนไม่ไหว น้องคิวอย่าลืมโชว์กระทงนะ กระทงอะไรนะกระทงใบมะยม เดี๋ยวจะไปจอบกระทงใบมะยมนะ ไปลอยกับพี่ถัง ขอบคุณนะคะ12 ล้านดวงตาที่อยู่ข้างบน14 ล้านดวงตาเชิญแวะเวียนมาทักทายกันได้นะคะ คุณโสดสวัสดีค่ะ จาก คุณพลอยนะคะ เจ๊ฟอนสวัสดีค่ะเจ๊ฟอนเจ๊ฟอนสวัสดีค่ะ กระทงหลงทางหลงไปทางไหนเนาะ ถ้าลอยในอ่างก็จะไม่หลงนะน้องคิวลอยกับพี่ถังคงไม่หลงไปไหนหรอก พี่ทำคลิปหนึ่งไว้นะคะคลิปว่า ลอยกระทงนี่แหละเนาะ ชวนกันไปลอยกระทงนะ <laughs> น้องคิวครับ ชวนกันไปลอยกระทงเนาะ ไม่มีเพื่อนไปลอยกระทงค่ะว่าเมื่อคืนทำตั้งนานนะไม่ได้นะ ไม่มีเพื่อนไปลอยกระทง ไม่มีคู่ไปลอยกระทงจะกลัวทำไมไม่มีคู่ไปลอยกระทง กลัวทำไมไม่ต้องไปลอยใกล้งูเห่าก็พอว่างั้นนะ <laughs> ไม่ตายหรอกถ้าไม่ลอยใกล้งูเห่า ฟังแล้วก็ขำนะ คุณพลอยจาก เจ๊พรนะคะน้องคิวจากเจ๊พรนะคะ น้องคิวก็หัวเราะมานะคะเจ๊พรสวัสดีค่ะจากคุณพลอยนะคะพี่เทพประโบทไหว้ค่ะหัวใจแดงๆจากเจ๊พรนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะจากเจ๊พรนะคะเจ๊พรสวัสดีค่ะจากน้องคิวนะ ตามสบายนะคะทุกคนวีจะขึ้นไม่นาน อุ้ยทำไฮไลท์ไว้ก่อน เดี๋ยวจะทำไฮไลท์ไว้ก่อนนะตุ๊กกี้สวัสดีค่ะตุ๊กกี้ พี่วีก็ยุ่งๆเนาะพี่วีก็จะไม่ได้ไปหน้าบ้านนะคะพี่วีจะไปหลังบ้านเนาะ แต่ว่าไปจอดให้อยู่นะตุ๊กกี้เมื่อวานเนี่ยแต่ว่าพี่ไม่ได้ลงเมื่อวานตุ๊กกี้อะ ไลฟ์คุยเนาะแล้วก็เอาไอ้นั่นลงเนาะ StreamYard ใช่ไหมเขาเรียก StreamYard ใช่ไหม คุณคิวสวัสดีค่ะจากน้องตุ๊กกี้นะคะน้องตุ๊กกี้น้องตุ๊กกี้จากเจ๊พรนะคะ เข้าไปจอดอยู่แต่ไม่ได้ลงนะคะเพราะว่าลงไปแล้วก็ จะได้ทักเพื่อนๆนะคะ ไม่ใช่ไม่อยากทักนะอยากทักแต่ไม่มีเวลานะ <laughs> เกรงใจเพื่อนๆนะคะตุ๊กกี้สวัสดีค่ะจากคุณพลอยนะคะ น้องตุ๊กกี้ก็จะไลฟ์เป็นบางวันนะคะไม่ได้ไลฟ์ทุกวัน วันวีอะไรบ้างก็ขึ้น แต่พยายามจะขึ้นทุกวันนะคะเพราะว่า เวลามันลดนะคะเวลาวีก็ลดอยู่เนาะ ไปดูของสอง